จงจำไว้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับคนอ่อนแอ แต่มีไว้สำหรับผู้ที่เข้าใจเกม และกล้าที่จะเล่นมัน คนส่วนใหญ่เดินตามทางที่ผู้อื่นขีดไว้ ไม่เคยตั้งคำถาม ไม่เคยคิดนอกกรอบ แล้วจะเหลืออะไรให้ถูกหลอกอีกหรือ คนที่ไม่เคยถูกหลอก ไม่ใช่คนที่ฉลาดกว่าคนอื่น แต่เป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมของมนุษย์ได้ลึกซึ้งกว่า คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่าทำไมบางคนถึงถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพราะโง่เขลา แต่เป็นเพราะไม่เคยยอมรับความจริงที่ว่า โลกนี้ไม่ได้สวยงามเสมอไป ซุนวูกล่าวไว้ว่า จงรู้จักศัตรูและรู้จักตนเอง ในรบ100ครั้ง ท่านไม่ตกอยู่ในอันตราย คนที่ไม่ถูกหลอกคือคนที่รู้จักทั้งโลกภายนอก และโลกภายในของตนเองอย่างถ่องแท้ สิ่งที่ทำให้คนถูกหลอกง่ายที่สุด คือ ความโลภและความกลัว สองอารมณ์นี้คือจุดอ่อนที่นักหลอกลวงใช้โจมตีเสมอ หากคุณควบคุมอารมณ์นี้ไม่ได้ คุณก็เป็นเพียงหุ่นเชิดที่รอวันถูกชักใย ลองคิดดูว่า คนที่มั่งคั่งและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขามีความกลัวหรือความโลภที่ควบคุมเขาหรือไม่ คนที่ไม่ถูกหลอกจะไม่เชื่อคำพูดที่หอมหวานเกินจริง พวกเขาจะมองหาข้อเท็จจริงเสมอ และไม่รีบร้อนตัดสินใจ นี่คือแก่นแท้ของปัญญา ซีซ่าเคยกล่าวว่า จงสงสัยทุกสิ่ง คนที่ไม่ถูกหลอกไม่เคยเชื่อใจใครง่ายๆ แต่ก็ไม่ใช่คนหวาดระแวง พวกเขาเพียงแค่มีหลักการในการตรวจสอบข้อมูลที่หนักแน่น การสร้างภูมิคุ้มกันจากการถูกหลอก เริ่มต้นที่การพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณพึ่งพาผู้อื่นน้อยลง คุณก็จะถูกควบคุมได้ยากขึ้น จงพัฒนาทักษะ ความรู้และความสามารถของคุณให้แข็งแกร่ง เพื่อที่คุณจะยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างภาคภูมิ คนที่ไม่ถูกหลอกมักจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พวกเขาไม่จมอยู่กับปัญหาเฉพาะหน้า แต่จะมองเห็นภาพรวมทั้งหมด และผลกระทบระยะยาว นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหนือกว่าคนทั่วไปที่มองเห็นแค่ปลายจมูก จงฝึกฝนการมองการไกล เหมือนดั่งนักหมากรุกที่คิดไปข้างหน้าหลายตา การวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบด้าน คือกุญแจสำคัญสู่การไม่ถูกหลอก อย่าเพิ่งตัดสินใจจากข้อมูลเพียงด้านเดียว จงแสวงหาข้อมูลที่หลากหลาย และพยายามทำความเข้าใจมุมมองที่แตกต่างออกไป หากคุณปิดกั้นตัวเองจากข้อมูลอื่น คุณก็กำลังเปิดประตูให้กับการถูกหลอกอย่างไม่รู้ตัว คนที่ไม่ถูกหลอก ไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาเข้าใจว่า โลกเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และความรู้ที่เคยมีอาจล้าสมัยไปแล้ว จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หากคุณหยุดเรียนรู้ คุณก็กำลังหยุดการเติบโต และกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการถูกหลอก จงจำไว้ว่า คนที่ไม่ถูกหลอกไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่มีศัตรู แต่หมายถึงคนที่สามารถรับมือกับศัตรูได้อย่างชาญฉลาด พวกเขาไม่ได้หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างมีกลยุทธ์ ลองคิดดูว่า แม่ทัพที่ไม่เคยเข้าสู่สนามรบ จะเข้าใจกลยุทธ์ได้อย่างไร คนที่ไม่ถูกหลอกมักจะมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง พวกเขาไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่รู้จักใช้ประโยชน์จากความรู้และประสบการณ์ของผู้อื่น จงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แต่จงเลือกคบคนที่ซื่อสัตย์และมีความสามารถ เพราะเครือข่ายที่ดีคือพลังที่แท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความซื่อสัตย์ต่อตนเอง คนที่ไม่ถูกหลอกจะไม่หลอกตัวเอง พวกเขาจะยอมรับความจริงเกี่ยวกับจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข นี่คือรากฐานของความมั่นคงทางจิตใจ ที่ทำให้ไม่มีใครสามารถบงการคุณได้ การไม่ถูกหลอกคือการเป็นนายของชีวิตตนเองอย่างแท้จริง จงลุกขึ้นยืนด้วยความมั่นใจ กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง และอย่าปล่อยให้ใครมาขีดเส้นทางให้คุณเดินอีกต่อไป เพราะคุณคือผู้ควบคุมเกมชีวิตของคุณเองอย่างแท้จริง